วันนี้ผู้นำประเทศคนปัจจุบันเหล่านี้นะ ก็ไม่ต่างอะไรกับหุ่นเชิด ผมเชื่อว่าไม่มีความเป็นตัวของตัวเองหรอกครับ คงจะไม่กล้าตัดสินใจอะไรอยู่แล้วเพราะว่าประสบการณ์ไม่มี เพิ่งเล่นการเมืองได้ไม่นานอีกต่างหาก การรู้จักมักคุ้นระบบราชการก็คงจะยังน้อย การควบคุมบรรดานักการเมืองเขี้ยวลากดิน ก็ไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆ แต่ที่ได้เป็นหัวหน้าพรรคได้เป็นนายกเพราะว่าอะไรครับเป็นลูกสาวเจ้าของพรรค ดังนั้นแต่ว่าประเทศไทย มันไม่ใช่เวทีฝึกงานของลูกเจ้าสัวนะครับ เพราะมันมีอนาคตของชาติและประชาชน60 ล้านคนเป็นเดิมพัน ผมก็พยายามเอาใจช่วยไอ้การไลฟ์สดของผมนี่ครับ ถ้าเขาเปิดใจนะมานั่งฟังดูนะ ก็อาจจะเริ่ม เข้าใจเลย มันไม่ได้เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความเกลียดชังนะครับ นะแต่เป็นความปรารถนาดีและเป็นกระจกเงาที่สะท้อนอย่างตรงไปตรงมา ถ้ามัวแต่ฟัง คนรอบๆตัวก็ล้วนแต่มีสายเลีย นะผมเชื่อคนรอบๆตัวส่วนใหญ่นะ จะเป็นพวกแค่แบกเสลี่ยง ใช่ไหม แบกเสลี่ยง แล้วก็ไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์นายด้วย นะบางคนก็เป็นได้แค่หมารับใช้ แล้วจะรู้ปัญหาที่แท้จริงได้อย่างไร นะดังนั้นวันนี้ก็ต้องจับตาดูแล้วครับ หลังจากตั้งครม.นี้ ผมตั้งหัวข้อแล้วว่า ระวังจะตกม้าตาย เพราะเดินไปตั้ง เอาคนที่มีปัญหาอีก อย่าลืมนะครับเศรษฐาทวีสินปลิวเพราะอะไร นะครับปลิวเพราะเรื่อง การแต่งตั้ง นะครับคนที่ขาดคุณสมบัติ นะครับ ใช่ไหมครับ ก็เป็นการ ทำให้หลุดจากเก้าอี้ คนที่แต่งตั้งขึ้นมาครับอย่าลืมนะคนนี้ ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมด้วยนะครับ ซึ่ง ในอดีตเราไม่เคยเอาเรื่องนี้มาเล่นนะครับ แต่ถ้าวันนี้ เราใช้มาตรฐานของการที่นายกเศรษฐาหลุดจากเก้าอี้เนี่ย ผมว่าแม่งสนุกแน่ ใช่ไหมครับเพราะนายกเอง ส่วนตัวก็ มีหลายเรื่องที่ยังคาใจประชาชน นะแล้วก็มีรัฐมนตรีนะครับ หลายๆคนที่อยู่ในร่วมรัฐบาลนี่ครับ ที่มีปัญหาเรื่องจริยธรรม มีปัญหาเรื่อง ความซื่อสัตย์สุจริต ใช่ไหม แต่เดิมอาจจะไม่มีใครคิดถึงเรื่องนี้ครับแต่วันนี้ได้มีมาตรฐานเกิดขึ้นแล้ว หลังจากการ ใช้มาตรฐานนี้มาจัดการกับนายกจนตกเก้าอี้ ผมก็จึงเชื่อว่าการต่อรองโควต้า ไม่น่าจะราบรื่น เห็นไหม วันนี้ผมก็ถึงรอลุ้นอยู่ไงว่ารายชื่อครม.เนี่ย นะถ้าชื่อบางชื่อโผล่เข้ามาครับ ก็จะมีการร้องเรียนแน่นอน นายกอาจจะเดือดร้อน ใช่ไหมอาจจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ชิบหายแน่ ประเทศกูไม่ต้องไปไหนกันแล้วครับแค่ร้องเรียนกันไปร้องเรียนกันมานี่ก็ชิบหายแล้วครับ งั้นก็จับตาดูนะครับนี่ผมเอาใจช่วยนี่อุตส่าห์นะครับ ใช่ไหม วันนี้นะครับอย่าลืมนะว่ามีรัฐมนตรีหลายคนนะ มีปัญหาเรื่องจริยธรรมนะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องพัวพันการทุจริตคอร์รัปชัน ถึงแม้นะว่าวันนี้อาจจะพ้นโทษไปแล้วก็ตามนะครับแต่มันก็เป็นตราบาปในชีวิต เมื่อที่หยิบขึ้นมาเนี่ยไอ้คนนี้นะคือคนที่มีปัญหาเรื่องจริยธรรม นะครับโดยเฉพาะเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมันไม่เป็นที่ประจักษ์นะ ก็ต้องตีความกันอีกแล้วนะ ไม่ต้องทำงานกันละมึงเลย <laughs> นี่ไง งั้นก็รอดูต่อไปนะครับ ผมไม่ได้เชื่อว่ามึงเอ้ย ประเทศกูวุ่นวายเศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้ว นะครับใช่ไหมหนี้ก็เยอะทั่วประเทศ นะครม.เองก็ต่อรองกันฝุ่นตลบ ใครก็อยากเป็น แต่คนที่อยากเป็นก็ดันมีปัญหาอีกโอ้โห น่าสงสารคุณหนูนะครับ คุณพ่อเองก็ อาจจะต้อง ดูแลให้ คุณลูกนะครับ นะ แต่คุณพ่อน่าจะรู้นี่ครับว่ามีรัฐมนตรีคนไหนที่มีคุณสมบัติไม่เหมาะสม แต่คุณพ่อจะกล้าหรือเปล่าครับ เพราะมันหมายถึงคะแนนเสียงที่จะสนับสนุนรัฐบาลหายไปนะครับ ใช่ไหมเดินหน้าก็ลำบากถอยหลังก็ไม่ได้อยู่กับที่ก็ไปไม่รอด ถึงบอกไงว่า ไม่น่าจะรอด ผมให้เต็มที่กับสิ้นปี แต่ปัญหาทางเศรษฐกิจ ผมเชื่อว่าตุลานี้ น่าจะเริ่มเห็นผล ใช่ไหม ก็รอดูกันไปนะครับ แต่ท้ายสุดผมบอกเลยว่าใครจะเป็นนายก ผมก็ต้องทำมาหากิน ชีวิตผมก็ต้องมีความสุขอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ดังนั้นบางคนไม่ต้องไปอิจฉาริษยาเขาแล้วครับผมก็มองว่าเขาเนี่ยนั่นคือวิบากกรรม ที่จะต้องชดใช้ครับกรรมมันเกิดจากการกระทำนะครับใช่ไหมวันนี้มีหลายเรื่องครับที่กำลังจ่อเข้ามานะเหมือนกับการล่อ เสือออกจากถ้ำ ใช่ไหมนะมีคดีรอบานเลยนี่หว่าครับ แล้วบรรดาผู้ที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนวันนี้ครับ นะ ก็เริ่มน้ำหนาวร้อนๆแล้ว ใช่ไหมในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาล ราชทัณฑ์ใช่ไหม นะครับ เรื่องที่ดิน โอ้นะเยอะแยะ ดังนั้น ที่คาดเดากัน ก็มีสิทธิ์ที่จะเดานะครับ สนุกดี แต่ไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องพวกนี้หรอกครับ ต่างคนต่างเดานะครับ เรื่องหุ้นใช่ไหมก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เศรษฐีส่วนใหญ่ก็จะเก็บทรัพย์ในรูปของหุ้นครับ ไอ้หุ้นบางตัวเนี่ยครับใช่ไหมเล่นคนตกม้าตายมาแล้วนะครับตั้งแต่สมัยคุณพ่อก็ ซุกหุ้น เห็นไหมมาสมัยคุณลูกอีกโอ้โหหุ้นอีกแล้วนะครับ ก็เลยดูว่ารอดยากถ้าใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับ มันรอดยากครับ ยกเว้นอภินิหาร เห็นไหม นี่ไงที่บอกใจเย็นๆให้เขาเป็นไปเถอะ นะครับเราก็แค่ดูเข้าไป เอาใจช่วยกองเชียร์ก็เชียร์กองแช่งก็ทำงานใช่ไหมนักร้องก็เตรียมนะครับตอนนี้นักร้องก็ตั้งสายกีตาร์ <laughs> รอแล้วเตรียมร้องแล้วฮะ แล้วเชื่อเถอะครับว่าไม่มีสมาธิทำงานหรอกครับและด้วยประสบการณ์ที่ไม่มี นะครับจะสั่งการเองก็ไม่ได้อะไรก็ต้องถามพ่ออย่างนี้ก็จบ นะ ขอบคุณคุณภัสสรนะครับสีส้มมาเลยนะครับน่าจะเป็น นะครับคนที่ชื่นชอบพรรคประชาชนนะ พรรคประชาชนนะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นความหวังของประชาชนนะ แต่ก็หวั่นใจนะ เพราะว่าเรื่องของประสบการณ์ เรื่องของแนวคิดบางอย่างซึ่ง บางครั้ง ก็เข้าใจว่าต้องการคะแนนเสียง แต่ก็ไม่อยากให้ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ แต่น้อยคนรุ่นผมนะ ก็คือคนที่พาประเทศชาติมาถึงจุดนี้เหมือนกันนะ ใช่ไหมนั้นอย่าทิ้งผมเลยนะเอาผมไปด้วย นะครับยังไงอย่ามองข้ามหัว เรื่องเสียงท้วงติง จากคนชั้นกลางคน อาจจะเป็นรุ่นกลางนะครับไม่ใช่รุ่นใหม่นะผมว่าจะเป็นคนรุ่นกลางนะครับไม่ใช่คนรุ่นใหม่ก็ได้ เพราะจะบอกเป็นคนรุ่นใหม่ก็แก่เกินไปเพราะจะบอกเป็นคนรุ่นเก่าก็ไม่ยอมรับว่าความคิดผมหลายอย่างก็ทันสมัย งั้นผมเลยขอผมเป็นคนรุ่นกลางนะ ยังไงก็ น้องๆพรรคประชาชนนะอย่ามองข้ามคนรุ่นกลางนะ คนรุ่นใหม่นะไฟแรงนะแต่ประสบการณ์ก็น้อย แล้วบางคนยังไม่มีตังค์ยังขอคุณพ่อคุณแม่อยู่นะบางครั้งต้องฟังผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ก็หาตังค์ส่งเสียให้พวกเราเล่าเรียนนะ อยากให้เปลี่ยนผู้ใหญ่บ้านเหลือ4 ปี ผมไม่อยากให้มีผู้ใหญ่บ้านเลย ผมว่าข้าราชการไทยแม่งโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลย จะมีไปทำ ไอ้ตัดเห็นปะไม่รู้ว่ามีไว้ทำหาอะไรกันนะกันหนาท้ายสุดก็กลายไปเป็นหัวคะแนนในนักการเมือง นะวันนี้เราควรจะปฏิรูปราชการได้แล้ว เอาเฉพาะตำแหน่งที่จำเป็นตำแหน่งที่มันซ้ำซ้อนยกเลิกยุบไปบ้างเถอะ นะอย่าว่าแต่4 ปีเลยนะวันนี้ผมว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่ มันล้าสมัยอ่ะ นะครับมันควรจะเป็นระบบราชการแบบ full time ใช่ไหมถ้าจะเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ย ก็ต้องให้มันชัดเจนแล้วก็ต้องลดความซ้ำซ้อน นะไม่ใช่มีทั้งอบจอบต ใช่ไหมมีทั้งสจสท ใช่ไหม มีทั้งผู้ว่ามีนายอำเภอมีปลัดอีกไอ้ชิบหาย โคตรเยอะเลยอ่ะมึงจะเยอะกันไปไหนอ่ะ ยกเลิกแม่งหมดเลยจะเอาระบบอะไรจะเอาระบบผู้ว่า ซึ่งมาจากส่วนกลางหรือจะเอาระบบอบจซึ่งมาจากท้องถิ่น อันนี้มึงเล่นเอาแม่งทุกอย่างเลยแล้วจะบริหารประเทศกันยังไงวะ พอถึงเวลามีปัญหาหาคนรับผิดชอบไม่ได้ ลองน้ำท่วมจังหวัดไหนจังหวัดหนึ่งเดียวตกลงครับผู้ว่าต้องรับผิดชอบหรือนายกอบจต้องรับผิดชอบ หาเจ้าภาพไม่ได้ แต่ก็ไม่มีใครกล้าแก้นะเพราะไอ้พวกนี้คือหัวคะแนน กลัวเสียคะแนนเสียงอีกใช่ไหม แต่เผอิญผมไม่ได้เป็นนักการเมืองผมก็เลยไม่สนใจนะผมไม่กลัวหรอกผู้ใหญ่บ้านกำนัน นะครับ ผมจะเสียคะแนนในกลุ่มคนเหล่านี้ มันไม่มีประโยชน์อะไรกับผมอยู่แล้ว แล้วประเทศนี้ กระจายอำนาจ แต่ก็ยังมีอำนาจส่วนกลางอีกตกลงมึงเอาไงแน่ นะบางอย่างอยากกระจายอำนาจบางอย่างก็อยากอนุรักษ์ กูก็งง ใช่ไหม อย่างตำรวจเนี่ย มาจากส่วนกลางเนี่ย ถามว่าดูแลทั่วถึงหรือเปล่า วันนี้อาชญากรรมเยอะขึ้นทั้งที่มีการกระจายอำนาจลงไป นะมีผู้กำกับทุกสถานีตำรวจ นะกลายเป็นอะไรครับ เป็นการแหล่งรายได้ นะทำให้ต้นทุนในการขึ้นเป็นผู้กำกับแพงขึ้น แล้วก็ลงไปถอนทุนกันมากขึ้นอีก ฉะนั้นทุกพื้นที่จึงเต็มไปด้วยส่วย เพราะลงทุนซื้อเก้าอี้มาก็ต้องไปเอาถอนทุนคืนแล้วประชาชนก็จึงไม่ได้รับการดูแลครับ ดังนั้นคุณหนูนะครับ เลิกลืมไปเถอะเรื่องปากท้อง ประเทศนี้อุดมสมบูรณ์ใครจะอดตายให้มันอดไปเลยครับ นะใครมาโวยวายว่า อดตายก็ให้ไปดูหมา หมาจรข้างถนนผมจะไม่เห็นมีตัวไหนอดตายเลย แต่เป็นคนแท้ๆแล้วมาบ่นว่าจะอดตายนะก็อายหมา เห็นไหม แต่ไม่มีใครกล้าพูดถึงนะ เรื่องการปฏิรูปราชการ หน่วยงานซ้ำซ้อนโคตรเยอะเลยครับ เรามีทั้งกรมชลประทานเรามีทั้งสำนักบริหารจัดการน้ำ แห่งชาติด้วยนะ ตกลงเอาไง น้ำแล้งโทษใคร โทษกรมชลประทานหรือโทษสำนักบริหารจัดการน้ำแห่งชาติ น้ำท่วมโทษใครครับ นะพอน้ำท่วมที เป็นความรับผิดชอบของใครครับ อ๋อเป็นความรับผิดชอบของสส ที่ต้องว่ายน้ำไปแจกข้าวกล่อง <laughs> ประเทศส้นตีนนี้นะกูก็เห็นวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้นะ ละครใบ้เหรือพี่มาร์คไม่ได้ยินเสียงก็มึงก็เร่งวอลลุ่มเด็กไอ้โง่ คนอื่นก็ได้ยินกูไม่เห็นมีใครก็บ่นเลยมีมึงไม่ได้ยินคนเดียว มึงต่อบลูทูธอยู่หรือเปล่า กูว่านะมึงไม่ได้เปิดวอลลุ่มมึงก็ติดบลูทูธอยู่หูฟังมึงวางอยู่ไหนไปยัดกลับไปยัดเราไปในรูหูนั่น ปัญหาตัวเองเสือกมาโวยวายใส่กูอีก เอาใช่เปล่าว่ามึงไม่ได้เล่นบอลลูนแล้วมึงก็ติดบลูทูธอยู่ ก็มีแค่นี้แหละคนอื่นก็ได้ยินกันเนี่ยเป็นพันๆคนเนี่ยก็ได้ยินอยู่มีมึงคนเดียวไม่ได้ยิน แล้วก็โวยวายเนี่ยคือสันดานไทยอ่ะโวยไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ไม่ได้สงสัยว่าทำไมคนอื่นก็ไม่บ่นมีมึงอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ โอ้ <laughs> เนี่ยสันดานไทยคือแม่งโวยวายว่าทั้งที่เป็นปัญหาตัวเองนะครับ ผมไลฟ์อยู่มาอยู่นะ มาแล้วผมว่าน่าจะเป็น10 ปี <laughs> ไม่เห็นมีใครก็จะมีปัญหาเลยครับ ฮะ ใจร่มๆไม่ได้ใจร้อนเลยเนี่ยผมก็หัวเราะแต่ผมเป็นคนพูดแบบ คิดยังไงก็พูดไปแบบนั้นอ่ะ ผมไม่รู้จะถนอมน้ำใจไปเพื่ออะไรนะ